สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะมาอัปเดตดินหมักใบก้ามปูนะ ที่เมื่อคราวที่แล้วนะคะต่ายได้ทำคลิปลงให้ดูแล้วนะคะ วิธีการหมักดินที่ผสมกับใบก้ามปูนะคะ วันนี้ครบหนึ่งสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าดินหมักใบก้ามปูของต่ายจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะต่ายเอากระสอบนะคะ ถุงปุ๋ยนะมาปิดไว้ธรรมดาค่ะ แล้วก็มีพวกของพวกกะละมังหรือว่าจะเป็นกระถางนะคะ มาทับไว้อีกที กันถุงปุ๋ยปลิวหรือว่ากันพวกไก่มาเขี่ยนะคะ แค่นั้นเองค่ะ และนี่ก็คือดินหมักใบก้ามปูนะคะ ที่มีอายุครบเจ็ดวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ความชื้นก็ยังมีอยู่นะคะ หลายๆคนสงสัยว่าในระหว่างที่เราหมัก ห้าถึงเจ็ด วันต้องรดน้ำทุกวันไหม ไม่ต้องรดนะคะ เรารดครั้งแรกครั้งเดียวตอนที่เราทำการคลุกทุกอย่างให้เข้ากันราดรดน้ำไปให้มีความชื้น แล้วก็เติมหัวเชื้อ อี เอ็ม หรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ ให้เขามีจุลินทรีย์ช่วยย่อยพวกปุ๋ยคอก แล้วก็ช่วยย่อยพวกใบก้ามปูด้วยนะคะ แต่ถามว่าใบก้ามปูเนี่ยย่อยละเอียดเลยไหม ผ่านไปเจ็ดวันไม่ได้ละเอียดค่ะ เราแค่ต้องการหมักทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอใส่กระถางปลูกไปเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดการย่อยสลายอยู่ในกระถางมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ไปก็จะพามาดูนะ นี่เลยเป็นดินหมักใบก้ามปูค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีมากๆเลยนะทุกคน ทั้งแกลบปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ใบก้ามปู แล้วก็มีดินด้วยนะคะ เนี่ย นี่ก็คือสามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็มีคนส่งคำถามมานะคะว่าก่อนที่เราจะนำไปปลูก เราจะต้องนำตัวเนี้ยตัวดินตัวเนี้ยไปตากแดดก่อนไหมนะคะ คำตอบก็คือไม่ต้องนำไปตากแดดเลยค่ะ สามารถตักใส่กระถางนำไปปลูกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า ทุกอย่างเข้ากันดีมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ ต่ายก็จะนำดินตัวนี้มาปลูกพืชในกระถางเพื่อที่จะสาธิตให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็เป็นกระถางเปล่านะคะ ที่ต่ายได้เตรียมไว้จะปลูกนะคะ วันนี้จะปลูกต้นกล้าพริกค่ะ ลงในกระถางนะ ที่ก้นกระถางนะคะ ต่ายก็ได้รองก้นกระถางนะคะ ด้วยถ่านค่ะ เป็นถ่านปิ้งย่างนะคะ ก็เอามารองไว้ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะถ่านเนี่ยมีประโยชน์มากก็จะช่วยเก็บความชื้นในดินนะคะ แล้วก็มีเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นธาตุคาร์บอนนะคะ จะช่วยบำรุงพืชผักเราด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ตักดินใส่ได้เลยค่ะ นี่ตักดินหมักตัวนี้ของเรานะคะ เอามาใส่ได้เลย อย่างที่ต่ายเคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าดินหมักตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเพาะเมล็ดนะคะ จะเหมาะกับการปลูกที่เป็นต้นกล้ามากกว่านะอ่ะเดี๋ยวต่ายจะใส่ดินไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นกล้าพริกมาลงค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นกล้าพริกนะคะ รากเต็มเลย ต่ายไปขุดมานะคะ ที่ได้ปลูกไว้นะ ต้นเล็กๆ อ่า เราก็วางไปเลยค่ะ แล้วก็นำดินหมักใบก้ามปูของเราใส่ลงไป ดินตัวนี้จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของใบก้ามปูอยู่ด้วยนะคะ เป็นประโยชน์ต่อพืชที่เราปลูกค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่กระถางที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ แล้วก็นี่เป็นกระถางที่สองนะคะ มีฐานรองอยู่ที่ก้นหลุม ที่ก้นกระถางแล้ว เหมือนกันค่ะ ใส่ดินหมักใบก้ามปูของเราลงไปเลย อ่า ใส่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งต้นพริกของเรา แบบนี้ค่ะไม่จำเป็นต้องนำดินไปตากก่อนนะคะ ทุกคนสามารถนำมาใช้ได้เลย พอหมักครบ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เนี่ยตักมาใช้นะคะ ต่ายสาธิตให้ดูแล้วนะ เท่านี้ค่ะเหมาะกับการปลูกในกระถางนะ แล้วก็เหมาะกับการปลูก เอ่อ พืชที่เป็นต้นกล้าแบบนี้แล้วนะคะ จะไม่เหมาะกับการหว่านเมล็ดนะ เดี๋ยวหลายๆคนจะเอาไปหว่านเมล็ดแล้วไม่งอกนะคะ เพราะว่าใบก้ามปูค่อนข้างเยอะนะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ อ่า หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามปกติได้เลยค่ะสำหรับพืชที่ต่ายจะย้ายลงปลูกใหม่ๆแบบนี้นะคะ อย่างเช่นต้นกล้าพริกสองกระถางนะคะ เพิ่งย้ายปลูกแบบนี้ ต่ายก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังมาเป็นตัวช่วยในการรดน้ำในครั้งแรกนะคะ จะทำให้เขาสดชื่นไม่เหี่ยวเฉาค่ะ ก็จะใส่ผสมไปสักนิดนึงค่ะ ในบัวรดน้ำของเรา คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รดได้เลยนี่ค่ะ จะเห็นว่าดินเนี่ยไม่อมน้ำเลยนะคะ น้ำผ่านได้ง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ ดินหมักใบก้ามปูของต่ายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่สนใจหมักดินไว้ใช้ก็ลองทำตามดูได้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะแปะคลิปการทำดินหมักใบก้ามปูไว้ในกล่องข้อความใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ